สวัสดีครับ ในคาบนี้เราก็จะมาศึกษาต่อในเรื่องของ Lagrange Mechanics ในบทที่ 2 ซึ่งก็จะเริ่มในหัวข้อที่เรียกว่าเป็น Equation of Motion นะทบทวนกันก่อนเลยนะครับ ในคาบที่ผ่านมา เราได้ทราบถึงรูปแบบทางคณิตศาสตร์ของ Lagrange Equation ซึ่งมีรูปแบบเป็น partial diff ของ L เทียบ Q ลบ อนุพันธ์ระดับ 1 เทียบกับเวลาของ dl dq dot เท่ากับ 0 เมื่อ q เนี่ย คือ generalized coordinate หรือพิกัดที่เราใช้ในการบอกตำแหน่ง จะเป็นพิกัดอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นพิกัดคาร์ทีเชียน เป็นมุมเซตาหรือเป็น L1 L2 ดังตัวอย่างที่ให้ไว้ในคาบที่แล้ว แล้วก็เราก็มาใช้เวลาสักส่วนหนึ่งในการที่จะเขียน Lagrange function L ซึ่งนิยามเป็นผลต่างของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ ในรูปของพิกัด Q ที่เราสร้างขึ้น นั่นก็คือเราเขียน L ให้ในรูปของ Q หรือ Q dot หรือบางครั้งก็ T เป็นต้น และก็ในวันนี้เราก็จะนำเอาฟังก์ชันของ Lagrange ที่ได้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการเขียน equation of motion ครับ แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักกับคำว่า equation of motion หรือสมการของการเคลื่อนที่เสียก่อนว่าหมายความว่าอย่างไรนะพิจารณาระบบที่เป็น พื้นและก็ไม่มีแรงเสียดทาน มีกล่องใบหนึ่งมีมวล m แล้วก็ผูกติดกับสปริงนะครับ กำหนดให้ตำแหน่งสมดุลของมันเนี่ยเป็น จุดที่ x เท่ากับ 0 แล้วก็จินตนาการว่าเรากำลังดึง หรือว่ามีการดึงเอากล่องใบนี้ออกมาจากจุดสมดุลที่ระยะ x t ใดๆ ในจุดประสงค์ของการวิเคราะห์ทางกลศาสตร์โดยทั่วๆไปเนี่ยเราต้องการจะทราบว่าตำแหน่งของวัตถุเนี่ยนะครับ x ของ t เนี่ยเป็นฟังก์ชันของเวลาอย่างไรบ้าง แล้วก็ในบทที่ 1 ที่ผ่านมาเราได้ทำการวิเคราะห์และก็หาว่าฟังก์ชัน x ของ t เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จุด เริ่มต้นของการวิเคราะห์ก็โดยใช้กลศาสตร์นิวตันนะครับ ลองทบทวนกันก่อนว่าการที่จะได้มาซึ่ง x ของ t เนี่ยได้มาอย่างไรบ้างนะครับในคราวที่แล้วโดยใช้กลศาสตร์นิวตัน วิธีการก็คือว่าเราต้องใช้ แนวความคิดของแรงลัพธ์ นะ จากกฎของฮุกส์ เราทราบว่าแรงที่มาจากสปริงนะครับที่เกิดขึ้นจากการยืดการหดของสปริงเนี่ยในกรณีนี้เป็นเพียงแค่แรงเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่คิดแรงอื่นไม่มีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงลัพธ์ของระบบก็มีค่าเท่ากับลบ kx นะครับ จากกฎข้อ 2 ของนิวตันเราก็สามารถเขียนได้ว่าความเร่งในแนวแกน x หรือ a เนี่ยมีค่าเท่ากับแรงลัพธ์ซึ่งเท่ากับลบ kx หารด้วย m นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูว่า คำว่าความเร่งเนี่ยมีความหมายเป็นยังไงนะฮะจาก a เนี่ยมีความหมายเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งเทียบกับเวลาของความเร็ว ในขณะที่ความเร็วมีความหมายเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งของตำแหน่งเทียบกับเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า a เนี่ยคืออนุพันธ์อันดับ 2 ของตำแหน่งเทียบกับเวลา แล้วเพื่อให้การเขียนสมการมีความกระชับมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ลักษณะของรูปแบบเขียนให้ย่อลงก็คือเท่ากับ x double dot นั่นเองนะครับ พอเราทราบความหมายก็คือเขียนความเร่งในรูปของ x นะครับคืออนุพันธ์อันดับ 2 เทียบกับเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แทนเข้าไปในสมการที่ได้ แล้วก็จะได้ว่า x double dot มีค่าเท่ากับลบ kx ส่วน m หรือถ้าเราเอามวลเนี่ยเข้าไปคูณทางซ้ายของสมการ ครับหรือว่าเอาลบ kx เนี่ยเอาไป บวกเข้าทางซ้ายของสมการเพื่อให้รูปแบบของสมการมีรูปแบบของสมการเป็นแบบนี้ นั่นก็คือ x double dot บวก k ส่วน m คูณ x เท่ากับ 0 เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสมการของการเคลื่อนที่เป็นสมการอนุพันธ์นะครับอันดับ 2 ที่มีตัวแปร x เป็นตัวแปรของสมการ ถ้าคุณสามารถที่จะแก้หาผลเฉลยของสมการดังกล่าวนี้ คุณก็จะทราบนะถ้า แก้ได้นะคุณก็จะทราบว่าผลเฉลยของสมการซึ่งก็คือ x ของ t เนี่ยมีฟังก์ชันรูปแบบทางคณิตศาสตร์อย่างไร และก็มีการเปลี่ยนแปลงกับเวลาอย่างไรบ้างนะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น equation of motion ในกรณีของมวลและก็สปริงดังกล่าว เป็นสมการนะที่ให้ผลเฉลยของมันเนี่ยเป็นข้อมูล ของการเคลื่อนที่นะครับลองมาดูความหมายที่เป็นทางการสักนิดหนึ่งของ equation of motion กัน ก็อย่างที่เห็นในหนังสือนะครับ equation of motion เนี่ยหมายถึงสมการซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเป็นรูปของ differential equation ซึ่งมี เป็นตัวควบคุมพฤติกรรมการ เคลื่อนที่ของวัตถุ ผลเฉลยของสมการดังกล่าวจะทำให้เราทราบตำแหน่งหรือความเร็วของระบบณเวลาใดๆครับ ทีนี้เราลองมาดูระบบแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าในขั้นนี้เราก็จะนำเอา กลไกของ Lagrange Mechanics เนี่ยเข้ามาสร้าง equation of motion แทนที่นะครับแทนที่จะใช้กลไกของนิวตันเนี่ย เหมือนเดิม มาวาดเป็นภาพ อีกสักนิดหนึ่งเพื่อเราจะจำได้นะครับ ก็เป็นระบบที่มี กำแพงแล้วก็สปริงจากนั้นก็มีมวล m ตั้งอยู่ตรงนี้ณตำแหน่งสมดุล x เท่ากับ0และผมต้องการที่จะทราบว่าพอเวลาผ่านไป มีการดึงนะครับหรือมีการยืดหดของสปริงเนี่ยทำให้ตำแหน่งของสปริงอยู่ในตำแหน่ง x เท่ากับ t เนี่ยผมต้องการที่จะทราบ equation of motion โดยใช้กลไกของ Lagrange Mechanics ครับทำได้อย่างไร ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ใน Lagrange Mechanics เนี่ยขั้นต้นของเราก็คือผมต้องกำหนดไว้ก่อนว่า จะใช้ตัวแปรไหนเป็น generalized coordinate ผมอาจจะใช้ ตัวแปร x นะที่ปรากฏในภาพเนี่ยนะครับเป็น generalized coordinate นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรากำหนดไปแล้วว่าจะให้ x เป็นตัวแปรในการกำกับตำแหน่งของระบบ เราก็ต้องมาเขียนว่าแล้ว Lagrange function ที่นิยามเป็น k ลบ u เนี่ยมีรูปแบบทางคณิตศาสตร์ที่ขึ้นอยู่กับ x x dot หรือบางครั้งอาจจะขึ้นกับ t เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะซึ่งก็ได้ทำมาแล้วในโจทย์ในคาบที่แล้วและเราก็ทราบคำตอบนะครับคำตอบนั้นก็คือ1ส่วน2 mx dot กำลัง2ลบด้วย1ส่วน2 kx กำลัง2ให้นี่เป็น สมการที่ 1 ในสไลด์หน้านี้ก็แล้วกันนะครับนี่คือรูปแบบทางคณิตศาสตร์ของ Lagrange function ที่เขียนขึ้นโดยมีตัวแปรคือ x และก็ x dot หรือ t ในบางครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสุดท้ายของการวิเคราะห์แบบ Lagrange Mechanics ก็คือนำเอาคำนิยามของ L นี่แหละแทนเข้าไปใน Lagrange equation Lagrange equation เนี่ยมีรูปแบบทางคณิตศาสตร์เป็นยังไงถ้าคุณยังจำได้นะครับนั่นก็คือ diff L เทียบ Q ลบด้วย ddt diff L เทียบ Q dot เท่ากับ 0 หรือถ้าจะให้ มันตรงตามเงื่อนไขของโจทย์ข้อนี้เพราะเราให้ตัวแปร q เนี่ยก็คือ x ในกรณีของโจทย์ข้อนี้เราก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่าหรือ diff ของ L เทียบกับ x ลบด้วย ddt diff ของ L เทียบ x dot เท่ากับ0นะครับแล้วลองมาสร้างสมการไปพร้อมๆกัน ที่ปรากฏใน Lagrange equation เนี่ยคุณก็จะเห็นเทอมต่างๆนะนั่นก็คือ diff ของ L เทียบ x diff ของ L เทียบ x dot นะครับเราก็จะทำการรวบรวมเทอมต่างๆเหล่านี้ก่อนที่จะเอาเทอมต่างๆเนี่ยมาผสมกันเข้าเป็นสมการใหญ่สมการนี้ วิธีการรวบรวมคือยังไง จาก คำนิยามทางคณิตศาสตร์ในสมการที่1เนี่ยเราก็จะได้ว่า diff ของ L เทียบ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผมก็จะเห็นว่าใน 2 เทอมนี้ เทอมที่มี x ปรากฏอยู่ก็เฉพาะเทอมหลังเท่านั้นนะครับถ้าคุณ diff เทียบ x มันก็จะเป็นการเอา 2 มาข้างล่าง นั่นคือจะได้ลบด้วย kx ธรรมดา ทำนองเดียวกันนะครับ diff ของ L เทียบ x dot มีค่าเท่าไหร่ ใน Lagrange function เนี่ยเทอมที่ปรากฏเป็น x dot ก็คือมีแค่เทอมแรกเทอมเดียว1ส่วน2 mx กำลัง2เพราะนั้น diff ของ L เทียบ x dot ก็คือ diff ของ1ส่วน2 mx dot กำลัง2ถ้าคุณทำการ diff ก็จะเป็นการดึงเอา2มาข้างล่าง แล้วก็คงไว้เฉพาะ x m แล้วก็ x dot เช่นนี้เป็นต้นนะครับ ยังมีเทอมสุดท้ายที่ปรากฏในคำนิยามของ Lagrange function นั่นก็คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งเทียบกับเวลาของเทอมที่เราเพิ่งหาเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่า ddt ของ dl dx dot มีค่าเท่ากับนี่คือ dl dx dot นะครับพอคุณจับมา diff หนึ่งครั้งเทียบกับเวลา ddt ของ mx dot ก็จะมีค่าเท่ากับ m ออกมาข้างนอกเพราะเป็นเพียงแค่ค่าคงที่ ส่วน x dot เนี่ยมีความหมายว่ายังไง x dot มีความหมายเป็นอนุพันธ์อันดับ 1 เทียบกับเวลา พอมา diff อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอนุพันธ์อันดับ 2 หรือใช้เป็นสัญลักษณ์ว่า x double dot นะครับพอเรา ทราบเทอมทั้ง 2 ส่วนนี้แล้วก็คือ dx ขอโทษ dl dx และก็ ddt ของ dl dx dot ก็ทำการเอาทั้งสองส่วนเนี่ยมารวมเอาเข้าด้วยกันเป็น สมการของ Lagrange equation นะครับ ซึ่งก็จะได้ว่า ลบ kx ลบด้วย mx dot เท่ากับ0นะครับ นี่คือ Lagrange equation ลองจัดรูป นะครับให้มีลักษณะของสมการเนี่ย ให้มันคล้ายคลึงกับสมการที่เราได้มาจากการวิเคราะห์ในเชิงกลศาสตร์นิวตันนะครับในสไลด์หน้าที่ผ่านมาดู การจัดรูปก็เพียงแค่เอา ลบ m ไปหารทั้งสองข้างของสมการ เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า x double dot บวกด้วย k ส่วน m คูณ x นั้นเท่ากับ0นะนี่ก็คือ equation of motion จากการวิเคราะห์โดยใช้กลศาสตร์ Lagrange นะครับ ทบทวนอีกนิดหนึ่งของขั้นตอนตัวทั่วๆไป นั่นก็คือเราต้องกำหนดกวาภาพของระบบว่าระบบประกอบด้วยอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็คือว่า เราต้องกำหนดไปเลยว่า เวลาที่คุณจะอธิบายการที่ระบบมันเคลื่อนที่เนี่ยจะใช้ตัวแปรอะไรเป็นตัวอธิบาย เราเรียกตัวแปรนั้นว่า Q นะครับหรือ generalized coordinate จากนั้นเขียนฟังก์ชันของ Lagrange ซึ่งมีคำนิยามว่าเป็น พลังงานจลน์ลบพลังงานศักย์หรือ K ลบ U เนี่ยให้อยู่ในรูปของ Q ดังกล่าวที่คุณกำหนดขึ้น เช่นในกรณีนี้นะครับคือ x หรือ x dot หรือ t เป็นต้น เราก็จะได้ว่า L เท่ากับ1ส่วน2 mx กำลัง2ลบด้วย1ส่วน2 kx กำลัง2จากนั้นนำคำนิยามทางคณิตศาสตร์ของ L ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ ไปสร้างเป็น Lagrange equation วิธีการสร้างก็ต้องรอบคอบสักเล็กน้อยแล้วก็ต้องมีการรวบรวมเทอมต่างๆยกตัวอย่างเช่นเทอม dx ขอโทษเทอม dl dx ก็ปรากฏให้เห็นว่าเท่ากับลบ kx เทอม dl dx dot ก็คือ mx dot และก็เทอม ddt ของ dl dx dot นั่นก็คือ mx double dot นั่นเอง จากนั้นนำชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้ามารวมเป็น 1 ให้เป็นสมการสมการเดียว โดยอาศัยสมการของ Lagrange Mechanics ก็จะได้เป็น equation of motion นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าสมการที่เราได้มาซึ่งเป็นสมการการเคลื่อนที่ของระบบ หรือเรียกว่า equation of motion เนี่ย มีรูปแบบทางคณิตศาสตร์เหมือนกัน พอดีกับสมการที่เราได้จากการใช้กลศาสตร์นิวตันลองย้อนไปสไลด์หน้าที่แล้วนะครับนี่คุณจะเห็น นี่คือสมการที่ได้จากการวิเคราะห์ในทางกลศาสตร์นิวตันก็จะเป็นสมการที่เหมือนกันนะครับกลับมาที่นี่ มันก็ต้องเหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันไม่ได้เพราะว่าเวลาที่คุณแก้สมการแล้วเนี่ยถ้าสมการที่มันไม่เหมือนกันก็ย่อมจะให้ผลเฉลยของสมการที่แตกต่างกัน ถ้าผลเฉลยของสมการไปเผอิญแตกต่างกันก็ย่อมหมายความว่าการทำนายผลการเคลื่อนที่เนี่ยให้คำตอบแตกต่างกันใน2วิธีระหว่างนิวตันและก็ลากรานจ์ซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สมการที่ได้นั้นนะครับไม่ว่าคุณจะใช้วิธีการใดก็แล้วแต่จะเป็นนิวตัน mechanics หรือลากรานจ์ mechanics ย่อมต้องให้ สมการการเคลื่อนที่หรือ equation of motion เนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบอันเดียวกันคำตอบก็ต้องถูกทั้งคู่นะครับนะนี่คือขั้นตอนทั่วๆไปในการสร้างสมการการเคลื่อนที่ ส่วน พอเราสร้างสมการได้แล้วนะครับเราจะแก้สมการได้หรือเปล่า เราจะสามารถวิเคราะห์สมการได้หรือเปล่านั่นก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญทางคณิตศาสตร์ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าในขั้นต้นนี้ในคาบนี้เราจะ เพียงแค่สร้างสมการการเคลื่อนที่เท่านั้นก่อนก็พอนะครับ ลองมาดู ตัวอย่างโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ปรากฏในหนังสือ พิจารณาระบบลูกรอกดังแสดงในภาพ 2.1 นะครับนี่คือระบบลูกรอกที่มีลูกรอก 2 ตัวที่เห็นในภาพที่แล้วนั่นก็คือรอกที่มีมวลน้อยมากและก็มีมวล กล่องขนาดใหญ่ M1 M2 M3 เนี่ยนะครับผูกติดอยู่ ถ้ากำหนดให้ตัวแปร L1 และ L2 เนี่ยคือ generalized coordinate ก็คือระยะ ทางของเชือกนะครับความยาวของเชือกทางซีกซ้ายของลูกรอก L1 และก็ L2 นะครับของระบบ จงเขียนสมการการเคลื่อนที่ของระบบแล้วก็มีเฉลยให้นะครับนี่คือสมการ การเคลื่อนที่ของระบบถ้าคุณสามารถสร้างสมการได้อย่างถูกต้อง ส่วนพอคุณได้สมการมาแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรต่อจะสามารถหา ผลเฉลยได้หรือเปล่านะครับนั่นเป็น เรื่องของในคาบต่อไปนะ เรามาฝึกวิธีการสร้างสมการการเคลื่อนที่นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าโจทย์กำหนดให้แล้วนะครับว่าให้ตัวแปร L1 และก็ L2 เนี่ยเป็นพิกัดในการบอกตำแหน่ง หรือว่า generalized coordinate ลำดับต่อไปเราก็ต้องมาถามคำถามว่า เอ๊ะ แล้ว Lagrange function L เนี่ยจะสามารถเขียนในรูปของ L1 และก็ L2 หรือ L1 dot และ L2 dot มีรูปแบบ ทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ ก็ปรากฏว่า รูปแบบทางคณิตศาสตร์ของ Lagrange function เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแบบฝึกหัดของอีกข้อหนึ่งนะครับในหนังสือซึ่งเป็นแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้แบบฝึกหัดข้อ 2.2 ซึ่งในข้อนั้นเนี่ยถ้าทุกคนได้ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่า Lagrange function ของระบบเนี่ย มีรูปแบบทางคณิตศาสตร์เป็น1ส่วน2 m1 L1 dot กำลัง2บวกด้วย1ส่วน2 m2 แล้วก็ L2 dot ลบ L1 dot ทั้งหมดกำลัง2บวก1ส่วน2 m3 นะครับ L1 dot บวกด้วย L2 dot ทั้งหมดกำลัง2นี่คือส่วนของเทอมของพลังงานจลน์ แล้วก็บวกด้วย m1g L1 บวกด้วย m2 g b1 ลบ L1 บวก L2 แล้วก็บวกด้วย m3g b1 ลบ L1 บวก b2 ลบ L2 นะครับ อาจจะเริ่มจากตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ให้นี่เป็นสมการที่ 1 เพื่อง่ายต่อการอ้างอิงนะครับ แล้วก็อ้างถึง ขั้นตอนต่อไปในการที่จะสร้างสมการการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือว่าเราต้องทำการรวบรวมเทอมต่างๆเสียก่อนนะครับที่ปรากฏในสมการของ Lagrange สมการของ Lagrange คืออะไรในกรณีนี้ ถ้าเราให้ตัวแปร L1 และ L2 เป็นตัวแปรบ่งบอกพิกัดของการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเราเขียนสมการของ Lagrange ได้ง่าย ๆ นะครับว่า อันแรกก็คือ diff L เทียบ L1 ลบด้วยอนุพันธ์ระดับ 1 เทียบกับเวลาของ dl dl1 dot เท่ากับ 0 แต่ว่าในกรณีของโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีตัวแปรต้นนะครับอยู่ 2 อันคือ L1 และก็ L2 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเขียนสมการของ Lagrange เนี่ยสองอันด้วยกันคืออันแรกเฉพาะในกรณีของ L1 อันที่ 2 ในกรณีของ L2 ก็คือ dl dl2 ลบด้วย diff เทียบกับเวลาของ dl dl2 dot เท่ากับ0ครับงั้นเรามาเขียนกันนะครับว่าเทอมต่างๆ ชิ้นส่วนที่ปรากฏย่อยๆใน Lagrange equation เนี่ยมีรูปแบบทางสมการเป็นยังไง อันดับแรกมาดูในกรณีของ L1 เสียก่อนนะครับเราก็จะได้ว่า diff ของ Lagrange เทียบกับ L1 ค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากสมการที่ 1 คุณก็จะเห็นว่าเทอมต่างๆ ที่ปรากฏแล้วก็มันสัมพันธ์อยู่กับ L1 เนี่ย มีเฉพาะส่วนของพลังงานศักย์ mg นี้นะครับ เทอม3สุดท้าย 1 2 และก็ 3 นี่นะครับ ซึ่งพอคุณ diff ปั๊บเทอมนี้ก็จะได้เป็น m1g เทอมที่ 2 นี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ m2g เพราะว่าติดลบของ L1 อยู่ในบริเวณนี้ เทอมที่ 3 ก็จะเป็นลบ m3g นะครับเช่นนี้เป็นต้น อีกอันหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือ diff L เทียบ L1 dot นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ จากการวิเคราะห์ในสมการที่ 1 คุณก็จะเห็นว่าเทอมที่ปรากฏว่ามี L1 dot อยู่นะก็คือในส่วนของ 3 เทอมแรกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์นะ ลอง diff เทอมแรกกันก่อนนะครับ นี่คือ 1 2 m1 L1 dot กำลัง 2 พอทำการ diff เทียบ L1 ก็จะมีการดึง 2 ลงมาข้างล่าง เพราะนั้นก็จะมีค่าเป็น m1 L1 dot นะครับ ส่วนในกรณีของ เทอมนี้นะครับ เทอมนี้เนี่ยต้องใช้กฎของลูกโซ่สักนิดหนึ่งนะครับ พอ diff ปั๊บเนี่ยคุณก็ต้องดึง 2 ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมาหักล้างกับ 2 นี้หายไป นะก็จะบวกกับ m2 แล้วคงไว้ซึ่งตัวที่อยู่ในวงเล็บนี้นะนั่นก็คือ L2 dot ลบ L1 dot จากนั้นก็มา diff เฉพาะ ลบ L1 dot นี้ ซึ่งก็คือได้ ลบ1นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับที่ปรากฏนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราดึง 2 ลงมาก็หักล้างกับ 2 นี้ก็มีค่าเป็น m3 อย่างเดียว แล้วก็ใช้กฎของลูกโซ่เป็น L1 dot บวก L2 dot นะครับเป็นต้นนะ เราอาจจะ ทำต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คืออนุพันธ์อันดับ 1 เทียบกับเวลาของเจ้าตัวเมื่อกี้นี้ dl dl 1 dot มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พอคุณ diff เทียบกับเวลาของตัวแรกนะครับ m เป็นเพียงค่าคงที่ก็แยกมาข้างนอก แล้วก็เหลือเป็น L1 double dot พอ diff 2ครั้งเมื่อก่อน diff ครั้งเดียวมา diff 2ครั้ง เทอมที่2นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บวกกับ m2 L2 double dot ลบด้วย L1 double dot นะครับทีนี้มันมีสัมประสิทธิ์ลบ1เนี่ย นะ มีลบ1เนี่ยอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาลบ1เนี่ยกระจายเข้าไปนะครับ พอกระจายเข้าไปผมก็ต้องสลับ เครื่องหมายของ L1 double dot แล้วก็ L2 double dot ซึ่งก็จะได้ว่าในกรณีนี้ก็จะเป็น L1 double dot กลายเป็นบวกแทน แล้วก็ L2 double dot กลายเป็นลบแทนนะครับ ทำนองเดียวกัน สุดท้ายก็คือ M3 แล้วก็ L1 double dot บวกกับ L2 double dot เช่นนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเราได้ ชิ้นส่วนต่างๆที่เหมาะสม ของ สมการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนั่นก็คือ diff L เทียบ L1 แล้วก็ ddt dl dl1 dot เนี่ยเราก็จะนำเอาชิ้นส่วนดังกล่าวนี้ใส่เข้าไปใน Lagrange function ฉบับเต็มนี้นะครับซึ่งก็หวังว่านะครับในสุดท้ายที่สุดแล้วเราก็จะสามารถสร้าง equation of motion ดังที่เห็นในเฉลยนี้นะครับลองมาดูกัน อันดับแรกผมก็ คงจะต้อง ลบเทอม ลบส่วนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ลองเอาเทอมทั้งสองส่วนนี้นะครับใส่เข้าไปใน Lagrange equation เพื่อจะได้สมการของการเคลื่อนที่นะครับเราก็จะได้ว่าตัวแรกเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ m1g ลบ m2g ลบ m3g นะครับซึ่งก็ คือฝั่งนี้เราก็จะได้ว่า m1 ลบ m2 ลบ m3 จากนั้นก็ g นะครับเป็นเพียงแค่การแยกตัวประกอบเอา g ออกมาข้างนอกเฉยๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ลบ diff เทียบกับเวลา dl dl1 dot ก็คือ ลบนะ นี่คือส่วนของ diff เทียบกับเวลาของ dl dl1 dot เพราะนั้นก็ใส่เข้าไปเต็มที่เลยนะครับนั่นก็คือ m1 l1 double dot บวกกับ m2 l1 double dot ลบด้วย L2 double dot บวกอยู่กับ m3 L1 double dot บวก L2 double dot แล้วก็วงเล็บปิดนะครับขนาดใหญ่ มีค่า เท่ากับ0จากนั้นก็ทำการลบเทอมต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการ แสดงวิธีทำ นะ ในคราวนี้เพื่อจะให้รูปแบบของสมการทางคณิตศาสตร์เนี่ยมัน ไปเหมือนกันพอดีกับที่เฉลยมานะครับเราก็อาจทำการย้ายข้างสักนิดหนึ่งนั่นก็คือเอาส่วนของเครื่องหมายลบเนี่ยที่มีวงเล็บสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เนี่ยนะครับย้ายไปอยู่อีกฟากหนึ่งของสมการมันก็จะเป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสมการของการเคลื่อนที่นั่นก็คือ m1 L1 double dot บวกอยู่กับ m2 L1 double dot ลบ L2 double dot แล้วก็วงเล็บปิดบวก m3 L1 double dot บวก L2 double dot นั้นมีค่าเท่ากับ m1 ลบ m2 ลบ m3 แล้วก็คูณ g นะครับนี่คือ คำตอบในกรณีแรกนะสมการการเคลื่อนที่ในกรณีของ L1 ในกรณีของ L2 ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะ ทำไปพร้อมๆกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า คุณจะได้ฝึกด้วยในตัวนะครับอันดับหนึ่งเราก็ทำการเขียนสมการนะเสียก่อน ว่าสมการของ Lagrange Mechanics ในกรณีของ L2 เนี่ยมีรูปแบบทางคณิตศาสตร์ว่าอย่างไรบ้าง จาก Lagrange equation นะครับก็คือ diff ของ L เทียบ L2 ลบด้วย ddt diff ของ L เทียบ L2 dot เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 เราทำการรวบรวมเทอมต่างๆที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือ diff L เทียบ L2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับดูจากสมการที่ 1 นี้ L2 มีปรากฏตรงไหนบ้างนะครับเฉพาะในส่วนของ พลังงานศักย์ข้างหลังนี้2เทอมสุดท้ายนี้นะครับพอนั่งทำการ diff อย่างรวดเร็วคุณก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ m2g นะครับเทอมสุดท้ายนะครับ L2 ติดเครื่องหมายลบตรงนี้อยู่เพราะนั้นเวลาคุณ diff เทียบ L2 มาก็จะกลายเป็นลบ m3g นะทำนองเดียวกันกับในกรณีของ diff L เทียบ L2 dot นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในฟังก์ชันของ Lagrange L2 มีปรากฏอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเฉพาะเทอมนี้แล้วก็เทอมนี้เพราะนั้นถ้าคุณ diff ขึ้นมา diff ออกมาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ m2 แล้วก็ l2 dot ลบด้วย l1 dot พอ diff เทอมของ m3 นี้นะครับ ก็จะเป็นบวกกับ m3 แล้วก็ l1 dot บวก l2 dot เช่นนี้เป็นต้นนะเมื่อได้ diff L เทียบ L2 dot แล้วก็ทำการ diff เทียบกับเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ddt ของ dl dl2 dot นั้นมีค่าเท่ากับ m2 diff เทียบกับเวลาเข้าไปนะ ก็จะเป็น L2 double dot ลบด้วย L1 double dot บวกกับ m3 L1 double dot บวกด้วย L2 double dot เช่นนี้เป็นต้น พอคุณมีข้อมูล 2 ส่วนนะครับ ส่วนของ diff L เทียบ L1 L2 dot แล้วก็ ddt ต่างๆนี้ก็จะมาใส่ในสมการของ Lagrange ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะได้ว่าทำการ m2g ลบ m3g แล้วก็ลบด้วยนะครับวงเล็บขนาดใหญ่นี้ m2 L2 double dot ลบด้วย L1 double dot บวกกับ m3 คูณ L1 double dot นะครับบวกกับ L2 double dot มีค่าเท่ากับ 0 เช่นนี้เป็นต้น ถ้าคุณจัดรูปของสมการสักเล็กน้อยคุณก็จะได้ว่าสมการทางคณิตศาสตร์มีรูปแบบเหมือนกันนะครับกับเฉลยที่ให้มาเช่นนี้เป็นต้นนะครับทบทวนอีกนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราสร้างสมการการเคลื่อนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลไกของ Newton Mechanics หรือ Lagrange Mechanics ในกรณีของ Lagrange เนี่ยคุณเริ่มด้วยการกำหนดตัวแปรบอกพิกัด จากนั้นสร้างฟังก์ชันของ Lagrange ขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่านำ L ที่ได้เนี่ยนะครับมาสร้างเป็นสมการ Lagrange equation แล้วก็จะได้เป็นสมการที่ควบคุมพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของระบบชนิดเป็นต้นนะครับ